อันนี้อมเปรี้ยวนิดนึง เออพี่ก็ว่าลูกน่ารักดีนะกลมๆน้องว่ามาจากพันธุ์อะไรอะ มันสีมันไม่เหมือนคือถ้าจะบอกว่าเป็นโกลัสโกลัสมันก็จะลูกใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ใช่
ไมโครทอมก็เล็กกว่านี้
ค่ะ
แล้วสีมันเหมือนมันจะออกแดงไหม
ออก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 
คิดว่าสุกไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองชิมนะ
สู้สีนี้อ่ะ
พี่เออใช่สุกแค่สีนี้
สีอะไร
สีสีส้มสีส้มอ่อนสีโอรสมาพี่ชิมกันนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ
หวาน
เอาเอา
<laughs> ไอ้นี่อร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง สีสวยนะให้มันดูเอาตรงก้นขึ้น สีแบบโอรส
เก็บเม็ดเพาะด้วยนะคะตัวนี้
อือฮึ
ลูกมันน่ารักดีนะคะเหลืองๆหลุดมาแล้วเดี๋ยวชิมหน่อย อืมอร่อยอ่ะ เอ้ยอร่อยอันเนี้ย อืม
เอากิน
เก็บหมด <laughs> ดูดิมีตูดแหลมด้วย <laughs> ขอชิมหน่อยนะ อมเปรี้ยวอ่ะ เนื้อหนาโอ้ดูอันนี้สิเนี่ย หุยน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนสุกมันเหมือนมะเขือเทศจีบสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนสุก คนละต้นนะ
ต้นเดียวกัน
คนละต้นอืมใช่เดี๋ยวเราดูค่ะว่าสีอะไร
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ดกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นพวงเลย อันนี้ลูกผสมใช่ไหมคะ โอ้เยี่ยม ดูถ้าจะสุกอีกหลายลูกแล้วนะคะเนี่ยถ้าจะติดอีกหลายลูกเลย โอเค